ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่การ reaction อีกครั้งหนึ่ง เย้ ซึ่งถือว่าเป็นการ comeback ที่ใช้เวลานานนับปีในการกลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าเนื่องจากการที่เราหาโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ อัปโหลดวิดีโออะไรไม่ได้เลยสักทีหนึ่งแล้วกว่าจะหามาได้ก็ตอนนี้แหละ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีมากที่เราจะกลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งก็คือคิดถึงการทำคลิปมากๆ ส่วนวันนี้เราจะมา comeback ด้วยการทำ reaction เพลง I'm Not Cool ของ HyunA ใช่ไหม ซึ่งเป็นบุคคลที่เราชอบมาก เพราะว่าเขามีสไตล์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ที่สุด แล้วก็เพลงที่เราเคยฟังเขาไปล่าสุดก็คือ Red ก็คือนานมากอะใช่ ก็คือแบบแต่ตอนนั้นคือเขาเปรี้ยวซ่ามากนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้หน้าเขาจะเปลี่ยนไปอะไรขนาดไหน เพราะว่าหน้าเขาเปลี่ยนไปทุกๆคลิปทุกคน โอเค เพื่อไม่เป็นการรอช้า เราจะมา reaction เพลง I'm Not Cool ของ HyunA กันเลย ไป เอาแล้ว เอาแล้วแม่มาแล้ว อ่ะ โอเค มือไร้ดำ โอ้สุดยอด โอ้โห ชุดคือ ใครตัด ขาด โอ้อะไร ผมเปีย ลาล่าคอฟ reference โอ้ทิชู เฮ้ย ตรงนี้เหมือน MV Kick It เลยอะแบบเหลืองๆ แล้วก็แบบแต่งตัวดำๆอุ้ยชอบตรงนี้ มีความแบบเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์อะโอเค เพลงผับนั่นเอง <laughs> cool เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เปลี่ยนสี โอ้โหชอบผมมากอะเป็นลาล่าคอฟจริงๆอะโอ้โห เฟอร์ น้องหนูน้อย โอ้โห รองเท้า เหมือนเป็นชุดหมีเขาใส่ชุดหมีอยู่ปะรองเท้าก็ใหญ่มาก The way I like yeah อู้จำง่าย อันนี้เหมือน Katy Perry เพลงอะไรนะ California Girl อะ ใช่ California Girl I'm California Girl เอาแล้ว Queen จงมา Oh my god น่ากลัว แล้วก็เซ็กซี่ด้วยเนาะ cool yeah โอ้ชอบคนผมแดงอ่ะ ไม่เกี่ยวกับอะไรเพื่อนทำไมเขาต้องแบบ ชิมมา โอ้ไม่น่าจะเกี่ยวกับที่แบบว่าเงื่อนงำหรือเปล่า งูอาหรับก็มา โอ้โหผู้ชายข้างหลังก็คือว่า น่ากลัวที่สุด อู้ฉาก ครีเอทีฟมาก อย่างกับ TWICE Rainbow พื้นเป็น rainbow โอเค โอเคนัวเนียกำลังไซส์นัวเนีย
I'm not cool.
ไม่จริง you so cool girl เอาแล้วเอาแล้วเข้าไป เนาะ girl เฮ้ ชุด <laughs> เซ็กซี่มาก โอ้อียิปต์ เอาแล้ว เต้นเนาะเขาแบบเป็นเพลงที่เน้นเต้น ไม่ค่อยเน้นแบบ MV แล้วเท่าไหร่ เย้ โอเค ทุกคนจบไปแล้วกับ MV I'm Not Cool ของ HyunA ถือว่าเป็นเพลงที่เขา ก็ comeback เหมือนกันใช่ไหมก็คือจาก Red แล้วก็มันก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งใช่ไหมแล้วก็มา MV นี้ซึ่งเราว่า MV นี้เจ๋งนะตรงที่ว่าฉากอะมีความแบบว่าเราชอบฉากหลังที่มันเป็นดอกไม้อะคือ แบบเป็น candy cotton candy มากแล้วก็ เหมือน TWICE แต่ว่าก็เหมือนกับว่าเป็นเพลงที่สั้นๆไม่ได้ยาวแต่ว่าตรงนี้มี Good Girl ก็เห็นคน react กันใช่ไหมมันน่าจะเป็นแบบปล่อยมาพร้อมๆกันเดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นยังไงต่อแต่ MV นี้ เยี่ยมมากชอบฉากชอบลาล่าคอป แล้วเจอกัน MV Not Good Girl บ๊ายบายเย้